ชาวจีนนะที่ผสมปนเปกันนะ
มื้อนี้เฮาสิเมื่อยเด้
เมื่อแล้วฝนตกเนาะก็สู้ฝนบ่ได้
สู่ฝนบ่ได้ปล่อยให้นักท่องเที่ยวไปสู่ฝนเนาะพี่น้องเนาะ
สยามคอยมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทกว่าว่ามีรางวัลทั้งหมดเนี่ยครับเราจะมี
สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องอีกชนึงครับบาโบโซลาเสียงแค่ล่าวันนี้อยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะฮะอัปเดตช่วงค่ำคืนของวันที่สิบเก้านะฮะ เดือนห้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง ว้าวพี่น้องเอ๋ยนะฮะวันนี้เป็นภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะที่จะ ล่องเรือนะฮะ เป็นการอัปเดตอีกหนึ่งเทือและก็หนึ่งมือของบาโบในค่ำคืนของวันนี้ โทษพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สุดฮอตประเทศไทยนะครับ
นี่นี่พี่โก้เป็นทัวร์จากประเทศไหนเนี่ย
ว้าว อันนี้น่าจะเป็นประเทศ อินเดียนะ
อินเดียเหรอไม่ได้มาขายถั่วใช่ไหมเขามาเที่ยวใช่ไหม
เป็นจาก มาเที่ยวครับมาเที่ยวประเทศไทย โอ
คน้นะนี่มวลมหาประชาชนนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งใบเสร็จ
จะมีหลากหลายเชื้อชาตินะครับท่านผู้ชมครับที่เห็นก็คือจะเป็นชาวอินเดียแล้วก็ฝรั่งนะครับนะครับ
และก็จำกัดจำนวนหนึ่งท่านต่อห้าใบเสร็จตลอดรีบมาโหวตนะครับหลังคณะกรรมการเนี่ยเราจะมีทีมงาน
นี่เลยครับมุมนี้เลย
อยู่นะครับโหวตกัน
โอ้โห
เอาล่ะสำหรับของรางวัลนะฮะเดี๋ยวเราจะจะไปย้ำกันอีกสักรอบดีกว่าว่ามีรางวัลทั้งหมดเนี่ยครับเราจะมีการประกาศรางวัลครับ
นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวนะที่ จะรอลงเรือนะครับเพราะว่าบ่าวเองก็ได้มาอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะค่ำคืนนี้รับรองว่าอลังการแน่นอนนะครับ ว้าว โอ้โหยังอลังการนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะยังอลังการคือเก่าเช่นเดิมนะฮะภาพบรรยากาศทุกค่ำคืนที่บ่าวโบได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ และก็ได้เห็นนะฮะว่าประเทศไทยของแท้แน่นอนนะครับ โอ้โห
สตูดิโอมูลค่า สามพัน บาทครับ gift voucher จาก Lotus วีเว่ครับสาขา ไอ ซี เอส มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ยังไม่หมดครับเรามีรางวัลชมเชย
บาโบก็จะซูมมุมไกลๆแล้วก็ซูมมุมไกลๆให้พี่น้องได้เห็น
จะได้รับเป็นวันสยามคอยมูลค่า สามพัน บาท gift voucher จากนอกจากนั้นฮะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองฮะเงินสด ห้าพัน บาทและวันสยามคอยมูลค่า ห้าพัน บาทเงินรางวัลเป็นเงินสดๆ หนึ่งหมื่น บาทครับวันสยามคอยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจากไอคอนสยาม
โอ้โห เรือลำนี้แล่นออกไปนะฮะเรือลำใหม่ก็แล่นเข้ามาเทียบท่า โทษพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
สามหมื่น บาทนะครับวันสยามคอยมูลค่า สองหมื่น บาทจากไอคอนสยาม gift voucher ครับสำหรับห้องซ้อมเต้นจาก
มุมนี้อย่างงามเลยพี่น้องเอ๋ย
คลิปกับ Inner Production ครับหนึ่งเต็มฮะ gift voucher ด้วย
มาฟังนี้นะฮะนักท่องเที่ยวก็ที่ว่าเข้าแถวนะฮะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ โอ้โห ของจริงของแท้แน่นอนนะมื้อนี้ รับรองว่ามาแล้วบ่ผิดหวังนะฮะมาเมืองไทยนะครับติดใจแน่นอน โอ้ คือจะเห็นความมีระเบียบของนักท่องเที่ยวที่ เจ้าหน้าที่เพิ่นได้จัดให้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ตอนนี้บาโบก็ถือว่าซูมภาพเข้าไปไกลๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัสถึงบรรยากาศและก็ มุมมุมหนึ่งนี่ฮะของการ ล่องเรือนะฮะของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วนะฮะ มีอีกหลายสถานที่แหละฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่บาโบเคยไปนะคือห้างไอคอนสยามแล้วก็มีท่าเรือเอเชียทิก โอ้โห คืออยากจะบอกได้เลยว่านะฮะนี่แหละครับเสน่ห์ของ ประเทศไทย โอ้โห ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลายอีหลีนะฮะ หลายสุดๆเลยนะฮะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปคลิปหนึ่งเองที่บ่าวบูอยากนำเสนอและก็ถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะประชาสัมพันธ์เนาะหรือว่าโฆษณานะฮะว่าเมืองไทยมีเรือสำราญนะฮะที่ร่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมานะฮะ เชิญเนาะพี่น้องเนาะ จำนวนผู้โดยสารสี่ร้อยคนนะครับ อ๋อ นี่เลยครับพี่น้องครับเสน่ห์ของประเทศไทยนะครับ ชุดไทยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้ต่างชาติหลงไหลนะครับ ถึงกับถ่ายรูปเลยครับพี่น้องครับว้าว เชื่อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่เสื้อก็ต้องเสื้อนะฮะ เป็นได้เป็นได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ อ่าโทษ โอ้ โอ้โหถึงกับ แน่นเลยพี่น้องเอ๋ยนะประตู ประตูที่ จะให้นักท่องเที่ยวลงลงเรือเนาะพี่น้องเนาะบาวเองก็ถือว่าได้ซูมภาพ เข้ามาไกลๆ จากอีกจุดหนึ่งนะฮะบาวโบกับมาอีกจุดหนึ่งนะฮะของการ ล่องเรือครั้งนี้นะฮะบาวโบเองก็สัมผัสได้เห็นถึง ความตื่นตาตื่นใจนะครับของนักท่องเที่ยวนะที่หลงไหลในการ ล่องเรือนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห ซูมเข้าไปใกล้ๆให้พี่น้องได้เห็นและก็ให้พี่น้องได้ สัมผัสถึงบรรยากาศแบบใกล้ชิดเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะพี่น้องนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตอนนี้เหมือนมีฝนจะลงเม็ดนะฮะท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ฝนจะลงเม็ด โอ้โห ท้องฟ้าเริ่มปิดแล้วครับพี่น้องครับ ถึงฝนจะตกนะฮะแต่ว่านักท่องเที่ยวยังปักหลักอยู่นะฮะ สู่ฝนนะพี่น้องครับสู่ฝนนะฮะเพื่อจะได้ สัมผัสกับบรรยากาศครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ จะมีรำนะฮะรำไทยแบบไทยๆนะครับ โอ้ มุมนี้ตื่นตาตื่นใจเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้บาวโบก็ถือว่าอยู่ในอ่าในห้างเนาะพี่น้องนั่งรถฝนอยู่ตอนนี้ มาเบิงฝั่งนี้มาเบิงฝั่งนี้นี่ฮะฝนตกนะฮะนักท่องเที่ยวสู้ฝนเด้พี่น้องเอ้ย ซ้ำใดนะฮะประเทศไทย โอ้โหเดี๋ยวบาวโบสิพาไปเบิงเนาะ โอ้โหนี่เลยฟังนี่เลย นักท่องเที่ยวเนี่ยฮะไม่กลัวฝน มีร่มคนละ ภาษาไทยเพิ่นเอ่ยยังนะคนละคนละดามบ่หรือว่าคนละเล่ม มันนี่มากระเบาเตยพ่นเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นยังไงเบาเตยพ่นเห็นภาพบรรยากาศ
โอ้บ่เคยเห็นความงามความอลังการความยิ่งใหญ่ขนาดนี้คนนี่ยังคือหลายแท้
ปาด ตอนตอนนี้ถือว่าฝนตกเลยตอนนี้
มาแต่ประเทศใดเป็นประเทศใด แม่นขนาดฝนตกยังพากันยืนตากฝนยังว่าแบบสุดยอดอีหลีได้
สุดยอดดีเนาะ
สมที่เพิ่นอยากมาประเทศไทยอีหลีนะ แบบว่าเห็นแล้วแบบ ทึ่งไหมย่างเข้าไปเบิ่งว่าน่าจะเป็นชาวอินเดียกับชาวจีนนะที่ผสมปนเปกันนะ
มื้อนี้เฮาสิเมื่อยเด้
เมื่อแล้วฝนตกเนาะแบบสู้ฝนบ่ได้
สู่ฝนบ่ได้ปล่อยให้นักท่องเที่ยวไปสู่ฝนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวบุกอย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ ไปชื่นชมหรือว่าไปรับชมคลิปบาวเตยพ่นทางช่องบาวเตยพ่น Channel นะฮะพี่น้องครับสำหรับวันนี้เราจะขออนุญาตกลับแล้วนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนเราสักคนโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
Channel ครับ แม่นแม่นแม่น สวัสดีครับ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เรือนะฮะเรือนักท่องเที่ยวนะฮะที่แล่นอยู่บนน้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ้ยนะสู้ฝนครับค่ำคืนนี้